หรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมพระสงฆ์ของพระตถาคตที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอให้มีความสวัสดี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ถ้าเห็นว่าจะได้สุขอันยิ่งใหญ่ ด้วยการเสียสละสุขอันเล็กน้อย นักปราชญ์พึงเสียสละสุขอันเล็กน้อย เพื่อเห็นแก่สุขอันยิ่งใหญ่ ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎกจงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสงไขย ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นการสาธยายพระไตรปิฎกโดยเด็กหญิง Thidarat. Thipcharoen ในพระสูตรชื่อรัตนสูตรว่าด้วยรัตนะอันประณีตจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 15 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 17 ฉบับมหาจุฬา ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะ ธรรมบท อุทาน อิติวุตตกะ สุตตนิบาต ขอเชิญทุกท่านกล่าวสาธุการพร้อมกัน 3 ครั้งครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเข้าสู่พิธี